โอ้ เห็ดนี่หยังนั่นน่ะคืองามแท้ งามแต่ว่าเธอกินบ่ได้ดอกพี่น้อง เบิ่งทรงแล้วเธออาจจะกินบ่ได้ดอก เออ หน้าเพิ่นแตกมาหยะอยู่นะ พุ้นน่ะ ลูกชายข่อยฮ้องนำน่ะพี่น้อง เป็นตาหน่ายบ่ บื้อ เห็ดหยังคือตางามแท้ เห็ดตายเบี้ยติพี่น้อง โอ้ เบิ่งใต้ดอกเขา สีดำๆ เห็นหยังกะถ่ายเบิดนั่นล่ะพี่น้อง มันงามดีว่ะ โอ้ หลายดอกอยู่เด้ สามสี่ดอก พุ้นน่ะ โอ้ สวยจัง สวยสีมันซื่อๆ เด้อพี่น้อง มึงเนี่ย สีเขาก็สวยเนาะ สามดอก สี่ดอก หลายคักอยู่ดอก อันเห็ดที่เฮากินบ่ได้นะ มันก็มีทุกเห็ดนั่นล่ะวะพี่น้อง เออ มันบ่ มันก็เกิดตามธรรมชาติมันนั่นแหละ ก็พูดไปงั้นแหละ <sighs> นี่ ทางเลี้ยวรถนะพี่น้อง เข้ามาตรงนี้ใช่ไหม ก็ไปทางเลนขวา แล้วก็อ้อมสวนหย่อมมาตรงนี้ ก็ไปทางซ้ายก็ออกไปเลย เว้าอยู่ผู้เดียวพี่น้องเอ้ย อยู่ในป่า พุ้นน่ะ เสียงนกฮ้องสวดๆ ผสมกับเสียงหมาร้องหาแม่ <laughs> หมามันเอิ้นหาข่อยพี่น้อง ข่อยก็เมื่อย ข่อยก็มายืนนั่งถ่ายคลิปสักคราวก่อน พุ้นน่ะ เห็ดอยู่หม่องพุ้น หม่องอันติดถนนทางพุ้นน่ะ ก็ย่างมานี่ปะเนี่ย เลาะนี่ก็ เมื่อย บ่มีผู้ใดอยู่นำหมา จั่งว่าหมาฮ้อง เพราะข่อยสิได้เฮ็ดงานหนักช่วงที่เสาร์อาทิตย์ข่อยสิได้เฮ็ดเต็มที่นะ แต่ถ้ามื้อธรรมดานั่นก็สิได้อันตัดยอกๆ แยกๆ ธรรมดาล่ะพี่น้อง มันบ่ได้เฮ็ดหยังหลาย เพราะหมาบ่อยู่พี่น้อง บ่คือหมาคนอื่น เพราะว่าบ่ได้ฝึกมันน่ะนะพี่น้อง เอาตามใจมัน บัดนี้มันก็บ่ตามใจเฮาแล้วบัดนี้ บ่ได้สอนมันนะ แบบแม่ออกบ้านมันอยู่นำกันตลอดเนาะ หัวสุบกันกับแม่ตลอดเวลานะพี่น้อง อยู่ในบ้าน ออกบ้านก็บ่เกินว่า อยู่แถวนี้ล่ะ อยู่หลังบ้านจั่งซี้นะ หน้าบ้านหลังบ้านหน่อยๆ มันบ่ได้ออกมาย่างแนวนี้เนาะ เพราะว่าถ้าสิใส่สายอันปีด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 อีหยังก็เขาเอิ้นอีหยังนั่น ที่ว่าอันมีเครื่องอันควบคุมมันก็มีอยู่พี่น้อง แต่ว่าบ่ได้ใส่กับเขา เพราะว่าพ่อใหญ่ว่ามันไม่จำเป็นต้องมาเดินขนาดนั้นหรอก ว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะ เพราะว่ามันบ่อยู่ซื่อนะพี่น้อง หมาบ่ได้ฝึกอะเนาะ มันก็จะเดินไปทั่ว เราก็จะตามมันไหวไหมล่ะทีนี้ มันสิไปแบบงูเงี้ยวเขี้ยวขอนะ บอกง่ายๆ พ่อใหญ่กลัวอันตรายงูลูกเขานะ เพิ่นย้านตรงจุดนั้นมากกว่านะ แกกลัวจุดนั้นมากกว่า กลัวมันจะเป็นอันตราย กลัวจะไปเหยียบโน่นเหยียบนี่ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าอะไร เพราะว่ามันมีแต่พวกล้อรถแล้วก็ไอ้พวกอิเล็กทรอนิกส์เยอะแยะไปหมดเลยอะ ตรงนี้อะนะ มันเป็นที่ฮก แล้วก็เฮาก็ต้องมาทำมันใหม่ อะไรเนี่ย อุ้ย อีหยังคือเป็นจั่งซั้น อันตรายเด้นี่ พ่อใหญ่อันนี้คือเอาแบตอิหยังมาถิ่มแถวสระนั่นเนาะ อย่าร้อง อย่าร้อง แม่ไม่ได้ไปไหนเลยลูก นี่ โอ้ ผู้ใดมาเตะเห็ด เห็ดอีหยังนั่นน่ะ ฮะ มันก็บ่แม่นเห็ดอันจับซะเถาะ โอ้ย เห็ดนั่นแหละ เห็ดไคติ เฮ้ย พี่น้อง ว้าย อีหลีเด้นี่ ผู้ใดล่ะมาเตะมันนี่ ข่อยว่าแม่นอยู่เด้นี่ ผู้ใดฮู้จักแน่ ข่อยว่าแม่น ข่อยว่าเห็ดนั่นแหละ เห็ดไคเด้นี่ เจ้าว่าบ่พี่น้อง เจ้าว่าคือข่อยบ่นี่ มือข่อยก็ยังดำคือเก่าอยู่เด้อพี่น้อง มันยังบ่ทันออกเก็บเห็ดอันนั้นน่ะ พุ้นน่ะ อ้าย ผู้ใดสิว่าจั่งใดก็ซ่าง ข่อยว่า เดี๋ยว ป้าเอ็มไปไสน้อ ลาวสิมาหาข่อยอีกบ่น้อ นี่ สงสัยพ่อใหญ่เตะถิ่มแล้วเนี่ยนี่ ข่อยว่าแม่นคักๆ เจ้าว่าบ่พี่น้องนะ มันสิออกสีเขียวๆ จักหน่อย บ่ถึงกับดำหั้นนะ ออกสีเขียวๆ แหม นี่ มันเห็ดอีหยัง นั่นเห็นบ่ เจ้าว่าเห็ดอีหยังพี่น้อง นี่ โอ้ นี่ดอกหนึ่งเห็นบ่นี่ นี่ สภาพมันสิเป็นจั่งซี้เนี่ย เอานี่ถ่ายให้เบิ่ง นี่ เอาอันนี้ถ่ายให้เบิ่งนี่ ด้านดากมันนี่ ด้านอันนี้ เออ เห็ดอีหยังเนาะ แต่สิไปล้างมืออยู่ดอก แต่ว่ามันจักแม่นหรือบ่แม่น ข้อยก็บ่กล้ากิน แต่ว่าข้อยว่าเห็ดอัน เห็ดหน้าแหล่เนี่ย ข้อยว่า มันลักษณะแบบไม่ดำสนิทนะพี่น้อง แต่ว่าเขาจะเป็นแบบเขียวออกเขียวสักหน่อยหน้าเขาน่ะนะ เดี๋ยว ถ่ายด้านนี้เอา นี่อาจจะเป็นเด้อ เอา เห็ดอีหยังเจ้าว่า แม่นบ่พี่น้อง ต้องถามป้าเอ็ม แต่ว่าเฮาต้องบอกรายละเอียดเพิ่นให้ชัดว่าเห็นชัดบ่ นี่หน้าเขาจะออกไม่ดำเท่าไหร่ จะเป็นมุมๆ สักหน่อย จะเป็นสีมุมๆ พะนะ สีเขียว เขียวออกดำสักหน่อยอะนะ มันจะแม่นเห็ดอีหยังหรอกพี่น้อง โอ้ พี่ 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 อ๋อ เห็ดอิหยังก็หลายอยู่ สงสัยพ่อใหญ่มาเตะถิ่มเด้อนี่ ข้อยก็นึกว่าเห็ดกินได้อยู่บ่นี่ อย่าร้องไอ้จอด มึงก็เวอร์เกินไปละมึงน่ะกระแจก เออ จอดเอ้ย น้องไม่เห็นร้องเลยลูก นี่เห็นไหม นี่เห็ดอีหยังอะ เห็ดหยังนอ แต่ว่าเฮาก็บ่เคยกิน เฮาก็บ่ได้ว่าสิกินดอกพี่น้อง แต่ว่า ข้อยบ่กล้ากินดอก นอกจากเห็ดนางรม แม่นแท้พวกเห็ดไอ้ที่เป็น มันเกิดหน่อยนำเนาะ ห้าหกดอก สี่ห้าดอกหั้นนะ แต่ว่าถ้ามันเป็นพวกแบบ เขาเรียกอะไรฮะ ไอ้พวกเห็ดละงงละโงกนี่ ข้อยยังสิบ่กล้ากิน ถึงว่าออก ข้อยก็สิบ่กล้ากินเด้พี่น้อง ข้อยย้าน ยังเบิ่งข่าวเนาะ อันนำบ้านเฮาน่ะเนาะ ตายซุปีซุปีกินเห็ดเบี้ยนะ อันที่ว่าอาทิตย์ที่แล้วนั่นก็เบิ่งอันคนยโสธรว่าซั่นกินอันแม่กับลูกนะ ที่ยาย 70 กว่าน่ะ กับลูกชายเพิ่นน่ะ ตายนั่น ถ้าลูกชายสาหัสอีหยังน่ะนะ ประมาณนั้นล่ะ น้ำลายฟูมปาก ถ้าแม่เพิ่นตาย อย่าร้องลูก อย่าร้อง นี่ข้อยรื้ออันนี้พี่น้อง ข้อยรื้อไอ้สวน เห็นไหม หมาก็เลยมาไม่ถึงตรงนั้น หมาจะอยู่แค่ตรงนั้น นี่ตรงนี้จะเอาออกให้หมดเลย ไม่ให้หมามาใกล้ตรงนี้มันรกเกินไปอ่ะ ไม่ให้เขามาใกล้ขนาดนี้ ไม่ร้องลูก ไม่ร้อง โพดไปปะ โอ้ สิเอาไปหว่านทางไหนนอ บ่นอ มันต่างกันจากเห็ดต้นคลิปเด้ เห็ดต้นคลิปน่ะเป็นดำๆ แม่นบ่ บานเพอเวอร์ แต่ว่าอันนี้บ่แม่น อันนั้นเป็นหงายขึ้นดำปื้อๆ แต่ว่าอันนี้หงายขึ้นขาวๆ ขามันนะพี่น้อง ข้อยว่าก็ย่างหาได้อยู่ ย่างหาว่ามันแม่นอีกบ่ สิเอาไปปลูกทางใด สิส่วนไปปลูกทางพุ้นก็นะ อันนี้มันเห็ดอิหยังเนาะนี่ มันก็เห็ดใหม่ๆ หลายๆ เนาะ มันก็อยู่ในป่าเนาะพี่น้อง มันก็จักมันเห็ดอิหยังแหละ เบิ่งนี่ มันคือเห็ดดิน เห็ดอิหยังบ้านเฮานี่เนาะ มันบ่ฮู้ดอก ต้องถามอันเที่ยเขาเจ้ามาผ่านมาพ้อ คุณทยากับอันป้าเอมเนาะ เผื่อเขาเจ้าเขามาพ้อ จะกินได้หรือบ่ได้ มันก็เห็ดเกิดชนิดละหลาย เฮาก็บ่ทันได้กินดอก แต่ว่าถ้าเป็นเห็ดน้ำหมากน้ำหยังนี่ เฮาก็สิเบิ่งอยู่ดอก ข้อยสิเอาอันส่วนไปปลูกพู้นเด้นี่ มันกินได้บ่ <laughs> เสียดายมันให้มันเกิดหมู่ มันไปเกิดทางใดวะ ในป่าพุ้นบ่ฮะ เอาไปกระจายไว้ในป่ากันก็เด้อพี่น้องเด้อ ข้อยสิไปกระจายในป่า นี่มันเป็นจั่งซี้นี่ โพดโพบักโมบักโกลูกข้อยก็ได้